โอ้โห วาร์ปได้ด้วย ไม่ผมกดแล้วอะ โอ้โหลืมเปลี่ยนภาษา โอ้โห ลืมเปลี่ยนภาษา โอ้โห ตรงไหนไม่มามาชแวบตรงนี้โอ้โหเอ้ยคุณพี่ราตรีค่ะ ไปเลยนะ ไปไหนก็ไปเลยนะ โอ้โห โอ้โหไม่เนียนเหรอ โอเคไปก็ได้ คุณลืมเปลี่ยนภาษาอีกแล้วเนี่ย